สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างดัชนีให้กับวิดีโอของเราบน YouTube นะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการมาอัปโหลดนะคะ ก็ไฟล์วิดีโอที่เราต้องการทำดัชนีนะคะ เมื่อทำการอัปโหลดเสร็จสิ้น หน้าตาเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การประมวลผลเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเราก็มาเพิ่มชื่อตรงคำอธิบายนะคะ ว่ามันเกี่ยวกับวิดีโอเรายังไงนะคะ เราก็เพิ่มลงไปค่ะ เราก็เอาแค่นี้นะคะ เมื่อเราเพิ่มตรงคำอธิบายเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูตรงแท็กนะคะ ตรงแท็กก็เป็นการกำหนดดัชนีค่ะ ที่เราจะค้นหาพืชผักสวนครัวได้ง่ายนะคะ เอ่อ ก็จะกำหนดแท็กดังนี้ค่ะ ก็จะมีพืชผัก การปลูกผัก พืชสวนครัว ผลไม้ค่ะ จากนั้นก็ทำการ enter นะคะ นี่ มันก็จะได้หน้าแท็กแนะนำแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็กดทำการเผยแพร่นะคะ เราก็จะกดทำการเผยแพร่นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ